โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยตกมาถึงสมัยนี้ โยมฟังลำไหลกว่ากันกับฟังเทศน้อแม่น้อตามสังเกตเบิ่งแล้วเงินก็ได้กว่ากัน แม่นบ่น้องอีแม่เอ้ย แม่นิ้วเอ้ยกันฟังเทศป้านั้นจมบ่เหนื่อยมือนบพนะพนะแม่เอ้ย ทั้งเหงาหลับเหงานอนก้าวอ่อนใจบ่แข็งกาเจ็บขาแล้วก็ยังแอวปวดบ่าไหล แม่ใหญ่เอ้ยจ๋าเนี่ยแม่ โอ้ยน้อแม่บ้านเอื้อนคนดอกแม่บ่แม่นบ้านโคกสง่าเฮาดอกพระเทศแหลกเงินแถมสมภารบ่ทันได้พ่อใบ เหลียวบางมอนกเขากะบินเขาหมู่กะยอม โอ้ยน้าโอ้ย น้อยน้อ น้า โอ้ยน้อแม่สมหัวใจขยมนั้นอยากเก่าล้ำมาเป็นเทศอยากให้เจ้าหัวล้านจานสำรองนี่ละลกเกินฟอนโอ้ยทั้งจอนผาสะบงแม่นบ่น้องอีแม่เอ้ย โอ้ยน้อแม่ทั้งพระองค์เพิ่นกะหามทั้งเบในเพิ่นกะวางเจ็ดเพิงเพียงตั้งแต่อาตามามาเที่ยวหาดอกเทศแหลงเดี๋ยวนี้ เพิ่นกะสร้าง จังสิขอบอกไว้สากอนการฟังธรรมเด้อแม่เด้อบอกคือลำกาเพลงเสียตังกันนอกคนสั่น หมอลำนั้นสัมปปีตั้งแต่เขาสิวางผู้มักหาโยเลื่อยบัดใดเจ้าชอบพระไทย พระนั้นเด เทศจังสันกะบ่ได้ เทศจังสีกะบ่ได้ อันใดบ่สมควรบ่ชวนใจคนดูบ่ถูกหัวคนฟังจังคอยจ่าทั้งจ่า โอ้ยน้อแม่บาดปะยมฟังแลนากะใสตากะเซนอันนี้บ่ได้เบ้าเรื่องไม่ออกบ้านเอิ้นดอกแม่จ๋า แต่แม่นโยมแม่โยมพ่อบ้านโคกสง่านี่แล้วผู้ลังคนนั่งฟังเทศแล เอาแม็ดน้อยหัวดังนั่งเบิดหน้าโยแท้แล แท้แลจิตตาน้อยกะบ่แก่อีแม่โอ้ย แกเอาในกีตานั่นนะ <laughs> กีตากับว่าแกกินบักสมเขียวหวานเฉยไอ้พวกเราคนก็ได้ <laughs> แห่งข้าตากับนี่เอา อ้าวจังบาในตอนนี้สิงูมารอกเข้าเรื่องอีเมเอ้ยสำเนียงก่อนการเทศแหลกกระแสพื้นภาคอีสาน โยมแม่เอ้ยบัดนี้ฟังบทสามตามคำก่อนน้องสุนทรเทศเหตุแต่ผลได้ก้าวเอาก็ตามเขาเนื้อนิทาน อ้อยยอมทุกทุกท่านได้หอดฟังถึงใจหวัง แม่เอ้ยเทศมือนี้ผู้ใดตายน่าไล่ยัง ดังนิทานในวันนี้ พ่อกวีประพันธ์แจวนางจะมาเบา มองเก่า แม่แม่จานท้องเพชรหอบไปจานสำรองรับบทเป็นดอกโพเท่า ให้จ่าเบาต่อลูกสาย เออน้อแม่เมื่อนี้เห็นลูกสายทุกยากแค้น เห็นลูกสายโอ้กลางแขนเกิดจากแม่นความมันนอแม่นอ อาว่าฉันจานคำแสนนอกมืดมุมนกมัวเมา เกิดเป็นมันมีแต่เมารกมืดมือเห็นเมียมาอยากมังมุน แม่ใหญ่เอ้ยจนว่าเมียหัวหมุน จ่าพามิดพามังจนเมียมอยละเมียงมอน มาเมื่อนี้ตาคำแสน ก็เป็นดาวดอกตอน กันหอมอ่อนอีกจากคน ว่ากับเมียของตนเท่าแม่มีผู้เดีย ว หนึ่ง ถ้าเมียเอ้ย เต่าเมียง
แม่นหยังละเท่าเบ้าไปโลพอตั้งใจฟังอยู่นี่ล่ะ
แม่เท่าเอ้ยเอาสองคนอย่ากินเกี่ยว มากลมเกี่ยวน้อ กันอีก
ดีแล้วเท่าดีแล้ว
ไอ้เรนัวสิเฮ็ดให้ครอบครัว องค์เจริญก้าวหน้าบทตาน้อย สิจงจงเจริญก้าวหน้าบทตาน้อยกะเสินบ้านบาเดน้อง ตาเมียเอ้ย นับตั้งแต่เมื่อนี้ขันแม่นข่อยมักเจ้า หรือว่าเจ้ามักข่อยว่านั้น นับตั้งแต่เมื่อนี้ให้เศร้ามันสาทางท่านเด้อเท่าเด้อ
เอาสว่าจังสันละเฒ่าบัดเนี่ยก็เลยให้ก็ตั้งใจฟังเนาะเอาเว้าไปเบิ่งดูมีข้อแม้อันใดก็ว่ามาเลย
เว้าไปนั่นล่ะกันว่าของเฮียนของสั้นเฮาก็หักบ่หลายเฮาบ่เป็นคนร่ำคนรวย ไปท่านก็ไปเป็นจังหวะแล้วก็เป็นโอกาสวัดบ้านแน่วัดป่าแน่สันดอกคอยว่านั่นน่ะ
วัดเดียวหลายวัด
เออ ถ้ามีเอ้ยนับตั้งแต่แม่นี้ยาสมมันไหลทางทาน การฟังธรรมจำศีลกะงดสาเด้อเจ้า นอนอยู่เย็นนอนอยู่เรา อย่าไปเมาเนาะแนวบ่แม่นเท่า เท่ามีเอ้ยโอ้ยบ่แม่นเท่ามีตัวมันเนี่ยคนละเอื้อนบักแง่ง <laughs> ปุ่นตะมีอยู่ทางปุ่นบ่ได้ ตามีเอ้ยแขนของเฮาสองแขนไอ้มาแอแอนฟอนกันกว่าใส่ก็ใส่กันตามีเอ้ย อ้าวการทำทานว่านั้นเหมือดเป่าเป่าอย่าเมาไหล ตายสังว่ามันเป็นอย่างเรื่องพระเนนอย่าไปยุ่งเนี่ยศาสตร์พนอนตีพงโยเสือเสือนั่นดอกนา ตาเมียเอ้ย เบียกมาหางานบ่เกี่ยว ตื่นเช้ามาหาขอกินอย่างเดียวอุ้มโปเหลียกยังอ้อมบ้านวนตวนนอกล้นตวนทางขี้คานเลื่อนแผ่นดิน เจ็ดเบิงเปียงสมพระสมเนนหัวลนลอนเอ็ดอีหยังกาจางสิ้นล้วนตั้งแต่อาศัยโยมฟังแต่ทมทมเสียงเป่าประชาดอกชาวบ้านเนี่ย ให้ทำท่านแนวนั้นนิ่งแนวเวทีเอาเงินที่พาสั่งดอกผ้ากอง หลวงพ่อเอ้ยหลวงพ่อ หลวงพ่อ มาเฝ้าออกไปไว้แท้นั่งอยู่นี่สิได้ด่าหลวงพ่อจักบาทเนี่ยวะ <laughs> อ้าวหลวงพ่อเอ้ยหลวงพ่อ แม่นเจ้าหูจักบอกพวกญาติโยมพ่อโยบ้านเขายังยองดอกซ้ำใด ยามแท้น้องเอ็นมาขอเขาได้ก็ขอนำขอนี้หยุดสาที่ไม่เอ่ยมีก่อนที่เพียงไหลล้น คนได้ยินท่าเว้าว่าต่อตาคำแสน แม่มีเอ้ยคนได้ยินท่าเว้า ตาคำแสนนั้นเป็นคนขีตานี กะย้อนพระย้อนเนียนสมมุนีทำให้คอยดอกเสียเสียม
เสื่อมเสีย
เสื่อมเสีย
สิสูนยังก็บอกมันถึกในแม่ละเท่า
ก็สูนในพระพอกันแล้วเว้าปีนท้องเท่าเอ้ย
ลูกอารมณ์เจ้าดี
เท่าเมียเอ้ย นับตั้งแต่เมื่อนี้
จังไดเท่า
เจ้าจะไปเอาเอื้อการเข้าวัดฟังธรรมเด้อเท่า
ห้วย
ไปจำศีล ก็คือกันเฮ็ดจะเสียดอกกิจจาง
อ่านี่เนี่ย
อยากรู้หยังทำน้ำคอยเท่ามาคำแสนสิหูไหลน้อง รักความ เท่ามีเอ้ยคบกับพากับจัวมีจะเสียไว้ต่อยฟังคำคอยสิสุขเย็น เม่นจะเด้อเจ้าเวียนการเข้าวัดทำทานสิได้เศร้าเปียดกันเศร้าจังกันกะสู่อยู่ดีสบายบังให้ฮอน สิอยู่ดีบ่มีฮอน บาปเหลือกรรมกระทำแล้ว มันบ่แม่นเหยียบหูโตเจ้าจะไปเตือน เบิ่งเนี่ยเพียงพ่อปูเฮาท่อพ่อปูคำเมือนพ่อลาวเป็นพ่อคอยบอกเขาวัดดีดี ร้อยกว่าปีนั้นดอกนาโอ้ยเล่านั้น จางคอยตายแล้วนั่นนา เท่ามี โอ้ ยโอ้ย โอ้ย นาโอ้ย น้อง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 